ก่อนอื่นเกดก็ขอสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทางช่องแม่เกดพาโชคเนาะค่ะเนาะนะคะ มื้อนี้นะคะ มาตามนัดนะคะ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ จากน้องสาวออสเตรเลียนะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าน้องสาวเพิ่นให้มาแล้วนะคะ เพิ่นซื้อจนอิ่มนะคะ เพิ่นถึงเอาได้เอาแนวทางมาให้นะคะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นได้หนักนะคะ วิ่งเงินล้านนะคะเนาะนะคะ สำหรับเฮานะคะก็วิ่งเงินพัน เงินหมื่นนะคะ ค่ะ น้องสาวว่าถาม FC นะคะ ว่าพากันถูกนำบ่นะคะ แต่ว่าเลขจับคู่นะคะ อย่าไปเบิ่งมันเด้อนะคะ เพราะว่าน้องสาวว่าจับเล่นๆซื่อๆนะคะ จับเบิ่งซื่อๆ มักส่วนโตนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเน้นนะคะ เน้นๆก็คือว่าเลขวิ่งนะคะ บนนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ที่ทางช่องเองนะคะ ก็ได้เอามานำเสนอนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเด้อค่ะนะคะ งวดนี้นะคะ เพิ่นว่าให้มานะคะ จับคู่ให้สี่คู่คือเก่านะคะท่านผู้ชมนะคะ น้องสาวว่าฝันดีดีนะคะ บอกให้ฟังนะคะ เอื้อยฝันดีคักงวดนี้นะคะ ถูกอีกแน่นอนนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้เฮาก็เอาจับตามองไว้เนาะค่ะ เพราะว่าเอาไปจับใส่กันกับสำนักอื่นๆนะคะ ว่าสำนักใดนะคะ ที่ยังบ่เคยหลุดนะคะ แนวทางเลขบนนะคะ เพราะว่าน้องสาวเพิ่นให้บนนะคะเนาะ น้องสาวเพิ่นมาให้บนแค่นั้นนะคะ บางทีคืองวดเมื่อกี้เพิ่นให้ 1 นะคะ มันก็ไปหลุดออกเลขล่างนะคะ ให้เลขล่างก็เป็น 4114 นะคะ เพิ่งมาหลุดเป็นล่างนะคะเนาะ เพิ่นให้มาเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนสิมาเบิ่งตัวเลขนะคะ กะเกดกะสิมาเล่าความฝันนะคะ ของน้องสาวให้ฟังก่อนนะคะ น้องสาวเพิ่นฝันนะคะ เพิ่นให้ฝาก FC พร้อมนะคะ ว่าฝันแบบนี้นะคะ จะตีเป็นตัวใดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เม้นเข้ามาบอกเกดได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเกดกะสิไปเล่าสู่น้องสาวเพิ่นฟังเองนะคะ ว่าเพิ่นฝันแบบนี้นะคะ FC เพิ่นตีให้แบบนี้นะคะ มักบ่นะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีดวงเนาะค่ะ ก็พึ่งพาดวงของน้องสาวก็แล้วกันนะคะ น้องสาวเพิ่นดวงเฮงนะคะ เพิ่นถูกนะคะ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ จากออสเตรเลียน้องสาวนะคะ เกดก็ขอขอบใจนะคะ น้องสาวหลายๆเด้อนะคะ ที่ได้เอาแนวทางนะคะ มาฝากทางช่องนะคะ แม่เกดพาโชคนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่รอคอยนะคะ มื้อนี้นะคะ เกดก็ได้มาแล้วนะคะ ก่อนเกดสิขึ้นให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวเกดอ่านให้เบิ่งนะคะ ว่าน้องสาวเพิ่นให้มาตัวใดนะคะ เพิ่นให้วิ่งนะคะ 2 ตัวเดียวนะคะคุณผู้ชม วิ่ง 2 ตัวเดียวนะคะ วิ่ง 2 ตัวเดียวเด้อค่ะนะคะ แล้วก็ความฝันเพิ่นเนาะนะคะ เดี๋ยวมาเล่าความฝันก่อนนะคะ ความฝันเพิ่นฝันนะคะ ฝันเห็นแม่น้ำนะคะคุณผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นแม่น้ำนะคะ ว่าเฮือนนะคะ เป็นเฮือนเพิ่นนะคะ อยู่ขอนแก่นนะคะ บ้านเพิ่นอยู่ขอนแก่นนะคะ เพิ่นฝันว่าเฮือนหลังนั้นนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำเวิ้งบักใหญ่นะคะ คือแม่น้ำมหาสมุทรนะคะ แต่ว่ามีแนว เพิ่นว่ามาเบิ่งว่าซั่นว่าเป็นตัวอีหยังนะคะ คือเพิ่นแบบย่างนำน้ำนะคะ ย่างนำน้ำนะคะเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ไปเบิ่งนะคะ เลขนะคะ อยู่ในน้ำนั่นนะคะ ในน้ำนะ เป็น 62 นะคะคุณผู้ชม เข้ากันกับเลขวิ่งนะคะ เข้ากันกับเลขวิ่งเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็ให้มา 2 นะคะ แต่ว่าเลขจับคู่บ่มี 62 นะคะ เลขจับคู่บ่มี 62 เด้อค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ เห็น 62 หรือจะเป็น 92 ก็ได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ แนวทางของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ เกดสิมาเขียนให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ นี่แหละค่ะความฝันนะคะ เพิ่นว่าแม่น้ำนะคะ คดเป็นตัวเลขนะคะ จะเป็น 92 หรือ 62 นะคะ กะรอลุ้นกันนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2566 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ว่าแนวทางของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ ย้ำเน้นให้ตัวใดนะคะ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ จากออสเตรเลียนะคะ วิ่งบน 2 นะคะ 2 ตัวเดียวเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่ให้ 92 72 24 25 นะคะ เนี่ยค่ะ จับคู่ให้สี่คู่นะคะ แต่ว่าเลขความฝันนะคะ ที่เกดได้เขียนขึ้นให้นะคะ เลขความฝันก็คือ 62 จะเป็น 62 หรือจะเป็น 92 ก็ได้เนาะค่ะ เลข 6 กับเลข 9 ตัวเดียวกันเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้นะคะ น้องสาวก็ได้บอกแนวทางมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเลขเพิ่นจับคู่ให้ก็มี 92 นะคะ แต่ว่าเลขความฝันเพิ่นนะคะ ก็เป็น 62 นะคะ 62 หรือ 92 ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม แม่นหยังล่ะขนมปัง มาพี่สัน มามากนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ก็ขอให้เอฟซีทุกคนทุกท่านนะคะ เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆ ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าแนวทางจากตั้งแต่เกดได้เอามาลงให้นะคะ ยังบ่หลุดนะคะ มาหลุดงวดที่เลขออก 14 นะคะ เพิ่นให้ 1 นะคะ มันไปออกล่างนะคะ ออก 14 นะคะ เพิ่นให้วิ่งบนนะคะท่านผู้ชมนะคะ ติดหยังนะคะ ค่ะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของน้องสาวนะคะ ออสเตรเลียนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งเงินล้านนะคะ อันนี้วิ่งเงินล้านอีหลีนะคะ เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่จนเพิ่นช็อกเลยนะคะ เพิ่นได้หลายนะคะ เพิ่นว่าส่งท้ายปีเก่านะคะต้อนรับปีใหม่นะคะ ได้หลายคักนะคะคุณผู้ชม เกดก็ขอบใจนะคะ น้ำใจนะคะ จากน้องสาวนะคะ เพิ่นว่าให้ค่าน้ำโค้กนะคะ ค่าพวกขนมข้าวต้มนะคะ เพิ่นก็ได้ส่งให้นะคะ ให้ปีใหม่นะคะคุณผู้ชมนะคะ เพิ่นถืกหลายนะคะ เกดก็ขอขอบใจน้องสาวหลายๆ เด้อค่ะนะคะ งวดนี้นะคะ ก็ขอให้ถืกหลายๆ นะคะ เด้งจักสองเด้งสามเด้งก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าเพิ่นหนักเลขวิ่งนะคะ เลขจับคู่นี่นะคะ เพิ่นบ่หนักนะคะ แต่ว่าเพิ่นให้เน้นที่เลขวิ่งเลขติดนะคะ ตัวเดียวนะคะ บนไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ แต่ว่าตัวเดียวนี่นะคะก็สามารถซื้อได้ทั้งบนทั้งล่างได้นะคะคุณผู้ชมนะคะ มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ ของบ่มีฮากเนาะค่ะ บ่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ จังใดก็แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ จากน้องสาวออสเตรเลียนะคะ ที่เกดได้เอามาต้อนพี่ต้อนน้องเนาะค่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะ แคปบ่เป็นนะคะ ก็เตรียมปากกาสมุดนะคะ มาจดเอาไว้เถอะแนมเบิ่งก็แล้วกันนะคะ สำหรับ FC นะคะ เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆ นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดนะคะ แนวทางดีๆ นะคะ จากทางช่องแม่เกดพาโชคเด้อค่ะ เกดก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่คอยกดเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับทางช่องนะคะ เกดก็ขอให้โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนก็แล้วกันนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ